มาค่ะ รถสวยอีโคคาร์คันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนกับ Nissan Almera นะคะ เครื่อง 1,000 เทอร์โบตัว EL ค่ะ ปี 2020 มาในราคาสุดพิเศษค่ะ 369,000 บาทนะคะ สีแดงเดิมๆจากศูนย์เลยค่ะ ลูกค้ากระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำ piano black นะคะ ตัวไฟจะเป็นไฟใหม่ minor change แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับแต่งรอบคัน ในส่วนของแม็กนะคะแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะยางปีใหม่พร้อมใช้งานค่ะลูกค้าขาตัวเปิดเขาจะมี keyless มาให้ 2 ฝั่งค่ะลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างดีกว่ามา ในส่วนของด้านหลังนะคะ โลโก้เขาอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ ลูกค้าพร้อมกับชุดแต่งของเขาบอกเลยว่าลงตัวมากๆ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือด้านหลังนะ นี่เลยเป็นรถอีโคคาร์ที่ด้านหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างลูกค้าบรรจุกระเป๋าเดินทางนะคะ ประมาณ 3-4 ใบใหญ่ๆนะ บอกเลยว่าสบายมาก เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างค่ะปะเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าลูกค้าค่ะโหมดแอร์ออโต้มาดูที่หน้าบ้างดีกว่าพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ต multifunction นะคะ เป็นตัว push start ค่ะลูกค้านะคันนี้ได้เข้ามาเป็นเกียร์ออโต้เบาะจะเป็นเบาะผ้าดีไซน์มาค่อนข้างลงตัวเลยและที่สำคัญข้อดีของเบาะผ้าคือมันไม่อมความร้อน เดี๋ยวเราลองไปนั่งดู feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างไปชมกัน เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ลูกค้าขาขาไม่ติดหัวไม่ชนนั่งสบายนะคะ สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0863157774 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดีมคาบายกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย